จุดเด่นของนากามูระนี่ก็คือการเข้าออกที่รวดเร็วแหละครับ สเต็ปเท้าการออกหมัดนี่เร็วครับ แต่ว่าชายน้อยนี่ประสบการณ์น้อยกว่า โอ้ยซ้ายโดนแล้วครับ โอ้โหฮุกซ้ายครับต้องนับเลยครับ สถิติการชกนี่เหนือกว่านะครับ เพราะว่าต่อยมาเยอะกว่า โอ้ยโอ้ยขาพับมาแล้วครับหงายหลังเลยครับ
1 2 3เลยนะฮะ3เซตส่งเลยโอ้โหใส่แล้วเล่นแล้ว
ขวาครับดูครับโดนแล้วครับโอ้ยเจ้ายักษ์โดนขวามีเซลมีเซล
ใส่แล้วครับ ความชี้แล้วทำงานต่อไปเพียงแล้ว
โอ้โหกรรมการครับจะไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวป้าไปชุดเรียบร้อยไหมครับ
โอ้โห โอ้โหชุดนี้
เรียบร้อยครับ โอ้โห
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ episode 3 ของการซ้อมมวยกับเรานะครับผม วันนี้ผมแล้วก็ Rockman ชายน้อยครับ จะมาเผยเคล็ดลับการชกมวยสไตล์ Orthodox หรือการชกมวยแบบสไตล์มวยขวานะครับ พร้อมเคล็ดลับการฝึกซ้อมที่ทุกท่านสามารถเอาไปฝึกฝนได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชายน้อย วรวุฒินะครับ แชมป์ WBC เอเชียและรองแชมป์โลกอันดับ 5 ของ WBC
รองแชมป์โลกอันดับ 5 ของสภามวยโลก WBC นะครับผม รุ่น 122 ปอนด์ซูเปอร์แบนตัมเวทและนอกจากเป็นแชมป์ WBC เอเชียแล้วยังเป็นแชมป์เยาวชนโลกด้วยนะครับผม แชมป์ WBC Youth World Champion ครับผม และสำหรับผมนะครับผมสวัสดีนะครับ แบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับผมเป็นโปรโมเตอร์ของรายการมวย WP Boxing ครับผม วันนี้เราก็จะมาเผยหมัดเด็ดกันนะครับผม หมัดเด็ดที่ Rockman ชายน้อยเนี่ยใช้ชกและสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ 12 ครั้งจากการชนะ 14 ครั้งใช่ไหมครับชายน้อย
ใช่ครับผม
มันแน่นอนนะครับ ก่อนจะมาเริ่มฝึกซ้อมกันวันนี้ครับ เรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับ ว่าเบื้องต้นว่าวันนี้เราจะมาฝึกอะไรกันบ้างนะครับผม โดยการโปรแกรมฝึกวันนี้ฝึก 4 ยก เป็นการฝึกที่คล้ายๆ กับการฝึกที่ซ้อมจริงเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ เราก็จะมาฝึก 4 ยกนะครับ ยกละ 3 นาทีพัก 1 นาที ยกแรกเนี่ยจะมาฝึกการสอนยืนมวยแบบมวยขวาใช่ไหมครับถ้าทำถูกต้องต้องยังไงครับชายน้อย
ครับ ก็เท้าขวาและเท้าซ้ายยึดหลักให้แน่นที่อยู่ที่ระยะของตัวเอง มือซ้ายและมือขวาอยู่ประมาณที่โหนกคิ้วของทั้งสองข้างนะครับการ หนีบข้อศอกนะครับไม่กางข้อศอกออกโอเคครับประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยก 2 เราจะมาฝึกหมัดชุดที่ชายน้อยใช้ปิดเกมในหลาย ๆ ครั้งนะครับผมเป็นการยับซ้ายขวาตรงเลยเป็นชุดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ยก 2 ยก 3 เราจะมาฝึกหมัดชุดที่ชายน้อย ใช้สยบยูยะนากามูระนะครับดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นที่การชกครั้งนั้นคนดูคลิปเป็นหลายล้านวิวเลย
ครับ
นะครับคราวนั้นต่อยยังไงครับชายน้อย
ตอนนั้นก็มีหมัดฮุกนะครับกับหมัดขวาตรงเวลาฮุกปังฮุกปังให้บิดทั้งตัวนะครับหัวไหล่สะโพกข้อเท้าเปิดออกมานะครับขวาตรงเปิดปัง ประมาณนี้ครับผม
ได้เลยครับ คราวนั้นก็ต่อยร่วงเลยครับผมแล้วก็ยก 4 เรามาทบทวนการฝึกซ้อมทุกอย่างที่เราพูดกันไป
ครับ
วันนี้ก็ทุกท่านสามารถฝึกซ้อมไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมถ้ามีกระสอบทรายต่อยไปด้วยกันได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับถ้าไม่มีก็เป็นการชกลมนะครับอยู่กับที่นะครับเท้าขยับจังหวะนะครับเวลาออกมาปั้งขยับจังหวะปั้งประมาณนี้นะครับต่อยอยู่กับที่ได้ครับผม
ทำไง ก็เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกัน
ครับใช่ครับก่อนจะไปซ้อมกันขอขอบคุณผู้สนับสนุนบริษัท Decolgen จำกัดหวัดเป็นได้ทั้งปีอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน
เริ่ม ยกแรกกันเลยครับชายน้อยก่อนอื่นต้องการ์ดยังไงบ้างครับ basic มวยสากล
มือทั้งสองข้างนะครับอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองข้างนะครับประมาณนี้ข้อศอกหนีบลงนะครับ หัวเข่าให้ balance นะครับไม่ยืนขาตรง
เดินยังไงครับเดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้านะครับเดินหน้านะครับเท้าซ้ายก้าวก่อนนะครับเดิน1พยายามนับในใจก็ได้ครับ1โอเคประมาณนี้นะครับ1ถอยหลังนะครับก้าวเท้าขวาก่อนนะครับ2นับในใจว่า2ก็ได้ครับ2โอเคประมาณนี้ก้าวเท้าขวาขาซ้ายตามนะครับ2ก้าวไปข้างหน้านะครับนับ1 1โอเคก้าวเท้าซ้ายขาขวาตามครับ1โอเคประมาณนี้ครับผม
ผู้ชมก็ทำตามได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วสอนหมัดแย็บหน่อยครับชายน้อยหมัดแย็บทำยังไง
ต่อไปนะครับเป็นการออกหมัดนะครับ1 2นะครับ แต่เอาหมัด1ก่อนนะครับก็คือหมัดแย็บหมัดแย็บก็คือหมัดหน้าเวลาแย็บนะครับ แย็บไปข้างหน้าให้อยู่ระดับสายตานะครับข้อเท้าสะโพกหัวไหล่เปิดออกมาแย็บปั้งช้าๆก่อนนะครับประมาณนี้ขยับจังหวะตัวเองนะครับ ให้อยู่ หลักของตัวเองเวลาแย็บปั้งบิดข้อเท้าบิดหัวไหล่บิดสะโพกมือขวาอยู่ที่แก้มนะครับอยู่ระหว่างแก้มจะไม่ตกอย่างนี้นะครับโอเคประมาณนี้ แย็บ ปั้ง
หมัดนี้ต้องคว่ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องคว่ำลงจะไม่อย่างนี้นะครับ พลิกสันหมัดลงสันหมัดอยู่ระดับสายตาจะไม่ขึ้นหรือลงหรือเฉียงหรือขวาโอเคให้แย็บระดับสายตานะครับประมาณนี้ โอเคนะครับแย็บช้าๆไปพร้อมกันเลยครับ ปั้ง
ปั้ง
โอเคบิดข้อเท้าบิดสะโพกแรงๆปั้งถ้าจะให้แรงก็ต้องส่งบิดตัวไปด้วยนะครับ ปั้งโอเคประมาณนี้ครับผม
แล้วมือขวาต้องกาดพัดไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
สำคัญยังไงครับชายน้อย
มือขวานะครับถ้าเราแย็บแล้วมือขวาเราตกปั้งเราอาจจะโดนสวนได้นะครับ
ครับ
โอเคมือขวาเราต้องอยู่ประมาณระหว่างโหนกแก้มระหว่างคางจุดสำคัญคือคางนะครับให้ปิดคางไว้แย็บก้มหน้านิดนึง แย็บปั้งโอเคประมาณนี้ครับ
ครับผมขวาตรงยังไงครับ
ต่อไปหมัดขวาตรงคล้ายๆกันเลยนะครับหมัดขวาตรงข้อเท้า สะโพกหัวไหล่เปิดออกมานะครับ ปั้งหมัดขวาเหมือนกันอยู่ระดับสายตาเป้าหมายเวลาต่อยนะครับจะอยู่ที่เดียวกันทั้งหมัดซ้ายและหมัดขวาจะไม่ต่อยคนละเป้าหมาย เป้าหมายจะอยู่ที่เดียวกันปั้งโอเคระดับสายตาตามองไปข้างหน้าก้มหน้าลงนิดนึง มือซ้ายอยู่ที่โหนกแก้มนะครับข้อเท้าสะโพกหัวไหล่เปิดออกมานะครับ ปั้งประมาณนี้ครับผม
ทำไมหน้าต้องก้มด้วยครับ
ก้มเพราะเวลาเขาสวนมาจะได้โดนช่วงหัว
เก็บคางใช่ไหมครับจุดโฟกัสของเรา
ครับใช่ครับเก็บคางจุดโฟกัสครับผมเป็นจุดสำคัญ
ครับผม ผู้ชมก็ต่อยตามกันได้เลยนะครับ
ครับผมต่อไปนะครับก็เป็นการต่อยนะครับช้าๆพยายามขยับช้าๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบตัวเองขยับให้เข้าจังหวะ ถอยออกมานิดหนึ่งเสริมเข้าไปปั้งปั้งบิดขวาให้สุดบิดตัวให้สุดนะครับ เวลาต่อยนะครับ เอาช้าๆก่อนนะครับหมัดซ้ายปั้ง ค้างหมัดขวาปั้งประมาณนี้นะครับ หมัดซ้าย
ต่อยตามได้เลยครับปังปัง
ปั้งฮึบปั้งโอเคต่อไปเร่งจังหวะขึ้น1 2ปั้งปั้งโอเค
อ่า
ประมาณนี้ครับพยายามหมัดขวาบิดให้สุด1 2นะครับพูดในใจว่า1 2 1 2ฮึบปั้งปั้งโอเคประมาณนี้นะครับ
ครับ
ฮึบปั้งปั้งโอเค speed ให้เร็วขึ้นนะครับฮึบปั้งปั้ง ฮึบ ปั้งปั้ง
หมดยกหนึ่งครับผมพักก่อนครับ เรามาเมื่อกี้ยกแรกครับต่อย 1-2 มาแล้ว
ครับผม
ทีนี้ถ้าจังหวะถ้าอาชายน้อยไล่คู่ชกไปติดเชือกแล้วเนี่ยเรารัวได้เลยไหมหรือยังไงดี
รัวได้ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง
ครับ
เวลาต่อยนะครับเป็นหมัด1-2เหมือนเดิมนะครับรัวปังปังปังแต่จะมีจังหวะที่ออกแล้วค้ำจังหวะหนึ่งนะครับหมัดซ้ายเอาไว้ค้ำครับ
ครับ
ปังปังปังค้ำแล้วก็ปังปังปังค้ำประมาณนี้นะครับ ปังปังปังค้ำตอนนี้มาดูแบบช้าๆกันเวลาออกหมัดปังออกให้สุดปังออกให้สุดใช้หัวไหล่และสะโพกนะครับปึ๊บ ปังปังปังโอเคค้ำ ปังปังปังค้ำโอเคนะครับ เวลาค้ำเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามากอดเวลาคู่ต่อสู้ติดเชือกจะเข้ามากอดนะครับค้ำไว้หมัดซ้ายค้ำไว้ก้มดูคู่ต่อสู้ ปังปังปังประมาณนี้นะครับ ครับปังปังปังค้ำโอเคครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ speed หมัดไปเรื่อยๆครับเป็นการออก กำลังกายไปด้วย
ผู้ชมก็ทำตามไปได้เลยนะครับ
ปัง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  ประมาณนี้ถ้าเราเหนื่อย อย่าหยุดอย่าอยู่นิ่งครับกลับมา footwork ได้
Footwork
footwork โอเคยกตัวอย่าเกร็งนะครับ relax relax ตัวเองไป แย็บได้ ไปต่อปัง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 โอเคประมาณนี้ครับฮึบปัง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  ยกไปโยก relax กับกระสอบไปนะครับ หมัดขวาค้ำได้หมัดซ้ายค้ำได้ปัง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 ค้ำค้ำปังค้ำยิงตรงได้ ปัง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 ค้ำได้ครับหมัดนี้เอาไว้น็อกคู่ต่อสู้นะได้นะครับ ปัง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 
ต้อง
โอเคค้ำ ปังค้ำ ยิงปังค้ำปังค้ำปัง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  ประมาณนี้ครับ เฮ้บปัง ปัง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  ประมาณนี้ถ้าเราเหนื่อย กลับมาโยกได้นะครับ ค้ำไปต่อปัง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  โอเคค้ำ ปัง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  ค้ำ ปัง
เหลือนาทีเดียวครับ2 นาทีแล้ว ต่อยไปพร้อมกันเลยครับ
ปัง ค้ำปัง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 ตอนนี้ speed นะครับ ขาทั้งสองข้างให้ได้ balance นะครับ speed กระสอบไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับปัง ปัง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 
ครับ
ปัง
30 วิครับเร่งกันไปได้เลยครับเร่งพร้อมชายน้อยเลยครับ
ประมาณนี้ครับ
30
ปัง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  อย่า relax พยายาม relax นะครับ relax ตัวเอง ปัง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  ฮึบปัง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  โยกไป ฮึบปัง ฮึบ ปัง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  โอเคกลับมา footwork ปังปังปัง ปัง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 
5 4 3 2 1หมดยกโอเคพักกันครับ ยก 3 นะครับผมอันนี้เป็นคอมโบหมัดชุดที่โด่งดังเลยที่ชายน้อยต่อยกับนักมวยดาวรุ่งชาวญี่ปุ่น Yuya Nakamura ต่อยร่วงต่อยนับเลยเนี่ยต่อยยังไงบ้างครับสอนผู้ชม
ก็หมัดแรกนะครับที่เขาลงไปนับนะครับคือหมัดฮุกนะครับ ก็จะเป็นลูกแหย่ครับลูกแหย่เหมือนยกแรกเลยลูกแหย่เหมือน 1-2 แต่เราไม่ต่อยแรงนะครับแหย่แหย่แล้วก้มตัวลง รอจังหวะที่เขาลดการ์ดลง ฮุกขึ้นข้างบนฮุกสะบัดสะบัดข้อมือสะบัดหัวไหล่ฮุกขึ้นข้างบนนะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาชมกระสอบกันนะครับประมาณนี้ โอเคโยกจังหวะ หมัด 1-2 ไม่ต้องต่อยแรงนะครับ ปึ้งปึ้งเหมือนแค่เอาไว้แหย่คู่ต่อสู้ให้เขาออกอาวุธมา เราจะได้มีช่องนะครับ ช่องเพื่อจะฮุกซ้ายนะครับ ต่อยไม่ต้องแรงฮึบปั้งประมาณนี้ย่อตัวลงนิดนึงนะครับ ปึ้งปึ้งย่อตัวลงนิดนึงเพื่อมองจุดที่เราอาจจะมองไม่เห็นเราต้องย่อตัวลง ปังปังปัง
ขาต้องบิดยังไงครับชายน้อย
ข้อเท้านะครับบิดออกมาตัวสะโพก ตัวแขนสะโพกบิดออกมานะครับ ปั้งประมาณนี้ปั้งให้อยู่ระดับสายตานะครับ อยู่ระดับสายตาตลอด ออกจากหัวไหล่นะครับจะไม่ ข้อศอกจะไม่ตกลงอย่างนี้นะครับข้อศอกให้ยกขึ้นอยู่
ตั้งฉากกับพื้น
ให้ตั้งฉากกับพื้นครับผม
ครับ
ปั้งประมาณนี้ครับ ตอนนี้มาดูหมัดที่ผมต่อยแล้วคู่ต่อสู้นับครับปึ้งปั้งประมาณนี้ แย่ก่อนนะครับแย่ปังปังปังโอเค ฮึบปังปังปัง โอเคย่อตัวลงนิดนึง กลับมาโยกปังปังปัง
แล้วพอฮุกปุ๊บเราตามขวาได้เลยไหมครับ
ตามได้เลยครับผม ฮุกเพื่อเขาโดนเต็มๆแล้วเราสามารถต่อยขวาได้เลย
ครับ
ปัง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  จะมีจังหวะครับจังหวะหนึ่งเวลาเราฮุกแล้ว ปังปังปังค้ำต่อยิงขวาปัง ประมาณนี้นะครับ
ทำตามได้เลยนะครับผู้ชมครับ
ฮุกเสร็จแล้วค้ำต่อยิงขวาปัง หมัดนี้นะครับที่ผมใช้น็อกโอเคครับลองดู ปังปังปังค้ำปังโอเค อันนี้ลองมาทำเร็วๆขึ้นนะครับ
ครับผม
ปัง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  ขยับ footwork จัด ฮึบปังปังปัง ปัง
30 วิครับ
เร็วขึ้นนะครับ
เร็วขึ้นได้เลย
เพิ่ม step ขาปัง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  ยกตัว ปัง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  โอเคกลับมายกตัวปัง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  โอเคยกตัว ปัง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  โอเคทำไมครับปังปังปัง ปัง ปังต่อไปหมัดขวาค้ำยิงปัง ปัง ปัง ปัง
โอเค หมดยกครับผมยก3พักก่อนครับ โอเคครับ ยกที่ 4 ครับ เรามาทบทวนกันทุกอย่างครับที่ชายน้อยสอนไปตั้งแต่ยก 1 ถึงยก 3 แล้วก็มา mix ผสมต่อยกันได้เลยว่าถ้ามาซ้อมจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องต่อยได้ชุดเดียว คือไม่ได้ต่อยแค่ชุดเดียวคือต่อยได้หลายๆชุดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
ชายน้อยทวนยืนการ์ดยังไงแย็บซ้ายถอยหลัง
ครับการ์ดประมาณนี้นะครับให้ได้ balance นะครับการ์ดขึ้นมา เอาหมัด1 2กันนะครับปังปังบิดเอาช้าๆก่อนนะครับฮึบปังปัง หมัด1 2เร็วขึ้นนะครับ ขยับ step ยกตัวปึ๊บ ปังปัง ประมาณนี้นะครับ4หมัดปัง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  โยกไป1 2ปังปัง อาจจะสลับกันนะครับ1 2แล้วก็4หมัดนะครับ1 2ปังปัง โยกไป4ปัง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  กลับมาที่เดิมขยับขา ขาขยับตลอดนะครับ
ครับ
ยับปัง1 2ปังปัง ต่อไป4หมัด ปัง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 ค้ำได้1 2ปังปังค้ำ4หมัดปัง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 
โอเค
กลับมาที่เดิม
ลองฮุกครับถ้าสมมติผสมฮุกไปด้วย
1 2ฮุกก็ได้นะครับเอามาผสมกันปังปังปัง ฮุกประมาณนี้ฮึบปังปังปัง เสิร์ฟเข้าไปพยายามเสิร์ฟเข้าไปเร็วๆการระยะให้ได้ระยะของตัวเองนะครับ ไม่ใกล้เกินไปไม่ไกลเกินไป โอเค ปังปังปัง กลับมาฮึบปังปังปัง ฮึบ ปังปังปัง ปัง โยกไป ต่อยเบาได้ไม่ต้องแรงทุกหมัดนะครับไม่ต้องแรงทุกหมัด ไม่ใช่ต่อยแรงทุกหมัดนะครับ
แต่ที่สำคัญอย่ายืนเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องอยู่ footwork ตลอด
ขยับเคลื่อนที่ได้ มีจินตนาการครับไม่ต้องเก่ง ยับปัง1 2ฮุกปังปังปังฮุกปัง ฮุกปังฮุกปัง จิ้มขวา อย่าเก่งนะครับจิ้มขวาปังแย่ได้หมัดซ้ายหมัดขวา1 2ปังปัง4หมัดปัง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  กลับมาที่เดิม ฮึบปัง ปัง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  ปัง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  ปัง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  เย็บ โยกไปปัง เย็บปัง ปังปังปัง โอเค เย็บปัง ปัง ฮุกปัง เข้าใกล้ได้ ถอย ใกล้ได้ถอยฮุก ฮุก แย็บตั้ง ค้ำปั้ง หมัดค้ำสำคัญนะครับค้ำเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามากอด ปั้ง ฮุกปั้ง ค้ำแล้วฮุกปั้ง ค้ำแล้วฮุกปั้ง ต่อยขวาปั้งปั้ง
10 วิครับ
ปัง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 
ชุดสุดท้าย
เก่งนะครับปัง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 
หมดยกโอเคครับผม ครับผมวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และที่สำคัญได้ดูแลสุขภาพที่ดีไปพร้อมกับพวกเรานะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนบริษัท Decolgen จำกัดหวัดเป็นได้ทั้งปีอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับ EP ต่อไปรอติดตามกันได้เลยว่าผมจะมาเผยเคล็ดลับอะไรกันต่อ สนุกแน่นอนครับ